สวัสดีครับผมในวันนี้ ธงไทยออนทัวร์ครับพามาชมกิจกรรม สนุกสนานของคนไทยครับผมวันนี้วันแรงงานดูเล่นกีฬาครับผม เล่นกีฬา นิคมอุตสาหกรรมเลยนะต้าต้าเจียเนาะ
ฮะ
ต้าเจียเนาะ
อันนี้ตกเจชีกันตาเจียครับ
ต้าเจียครับผมวันนี้พี่แล้วครับผมพี่ชื่อพี่อะไรนะ
พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
อ๋อพี่ใหญ่โอ้พี่ใหญ่สมชื่อใหญ่สมชื่อเลย
เดี๋ยวชื่อ
วันนี้มีมีถ้วยมีออนชนะเลิศเนาะแรงงานครับ
บอลบอลชนะเลิศครับ
โอ้แรงงานครับผม นี่วันนี้เราคนไทยครับผมสนุกสนานมาแรงงานเนาะครับผม วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปของธงไทยออนทัวร์ครับผม
อ๋อครับครับ
ธงไทยออนทัวร์
ครับ
ขอบคุณคุณพิกัดที่ชนะรายการศึกวันนี้ที่สนามโกกี
นี่ครับวันนี้ชมกิจกรรม สนุกสนานครับคนไทย
นะครับ
ครับผมนี่มี
คือจบคือจบเลยนะครับ
ไต้หวันไม่ใช่มีคนสวยคนสวยเยอะครับผมคนไทยคนสวยสวยเยอะเลยโอ้โหครับผม
อ่า อ่า
คนสวยก็เยอะเลยครับกินมะม่วงอะไรมะม่วงโอ้ไอไม่ใช่มะม่วงอะไรนะฝรั่งครับเนาะ
โอ้
ฝรั่งมะม่วงค่ะ
ฝรั่งมะม่วงแล้วก็โอ้ไต้หวัน
ที่สถานการณ์ที่
แก้วแก้ว
นี่ ฝรั่งก็อร่อยนะครับเนาะเออ
ค่ะ
ผมเมื่อวานก็ซื้อมากิโลยี่สิบห้าบาทไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ตอนเนี้ย
โอ้ ห้องสองร้อยแล้ว
อ่าโอ้อร่อยครับผม
นะครับกีตาร์คืออัดฉีดนะครับคู่ห้าร้อยครับคู่ห้าร้อยนะ
สวยมากครับโอ้น่ารักทุกคนเลยครับผมว้าว
เจอกับรัตนาคาวนี้วรราชการฟุตบอล
นักกีฬาก็หล่อครับผม
นะครับ
ครับผมตอนนี้
ขอทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้คือมารยาทครับในการเล่นนะครับ
มี สนับสนุนจากคาราโอเกะครับผมจากนุเชียงรายครับผมและพิติ๊กนะ
อ่า
โอ้โหนี่ครับสอง
ติ๊กครับ
ใน
ติ๊กครับโอ้ครับผมนี่ครับ รับบริการทั่วประเทศไต้หวันครับผมเนาะ
การสนามของ
ครับผม ในห้างนุครับผมโอ้โห
กีตาร์ครับโอ้โยนมาเลย
อันนี้อันนี้ช่อง YouTube นุแม่นุจังไฮครับผม
รับได้ก็สอนนิดนึงครับ
วันนี้มาแสดงสดแสดงสดแสดงสดเนาะโอเค
อันนี้เป็น
เดี๋ยวสักพักนึงจะพับจะเจอกับ การแสดงที่แบบเร้าใจสุดๆนี
เดี๋ยว่เจอกันกับเพลง On Thai on Tour ครับธงไทย on tour ครับผม
ธงไทยธงไทย ครับผม
มาเลยครับ
ธงไทยธงไทยกันทัวร์
กีตาร์รับลูกไปยังให้กับลูกทางปีซ้ายปีขวารับลูกมาส่งมาให้
เดี๋ยวเจอครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ครับผมตอนนี้มาฟัง มาฟังธงไทยออนทัวร์ร้องเพลงครับผม เพลงใหม่เพิ่งสร้างเพื่อคนไทยทุกคนครับผม
เกินไปก่อนเกินไปก่อน
เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ว่าไว้ก่อนว่าพูดอะไรก็ได้
อ๋
แนะนำแนะนำตัวแนะนำตัว
อ ก็เพลงนี้ก็มอบให้พี่น้องคนไทยทุกคนครับที่อยู่ใต้ร่มธงไทยผืนเดียวกัน เพลงธงไทยสามัคคีครับ วันนี้มาชมครับไม่ได้มาจริงครับผม ไทยออนทัวร์เป็นครอบครัวที่อบอุ่น นอบน้อมรู้คุณ กตัญญูบิดามารดา ให้ลูกและเมียได้กินอยู่สุขอุรา ตัวนั้นนะมีน้ำตาเจ้าของก็พอ ปัญหาหรือว่าบาดเจ็บภาระต้องทำให้เสร็จ ไม่ยอมให้เสียชาติไทย เกิดเป็นคนไทยน้ำใจเกินคำบรรยายต่างชาติเห็นแล้วต้องอายทำไมคนไทยใจดีจริงๆท่องเที่ยวไป ไกลๆไม่เคยจะบ่น เพราะเราทุกคน มีรักและสามัคคี มีความเข้าใจ เมตตากันเป็นอย่างดีอุปสรรคนั้นไม่มีเพราะเพื่อน เอฟ ซี ให้กำลังใจ ใช้ได้เปล่าเนี่ย วันนี้ทดลองทดลองออกอากาศนะผมแต่ยังไม่เอาจริงเนาะแค่ทดลองเฉยๆจะรอประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับลง เอ็ม วี นะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์จะลง เอ็ม วี ครับผม ต่อให้มีปัญหาหรือว่าบาดเจ็บภาระต้องทำให้เสร็จ ไม่ยอมให้เสียชาติไทย เกิดเป็นคนไทยน้ำใจเกินคำบรรยายต่างชาติเห็นแล้วต้องอายทำไมคนไทยใจดีจริงๆท่องเที่ยวไป ไกลๆไม่เคยจะบ่น เพราะเราทุกคน มีรักและสามัคคี มีความเข้าใจ เมตตากันเป็นอย่างดี อุปสรรคนั้นไม่มีเพราะเพื่อน เอฟ ซี ให้กำลังใจ มีความเข้าใจ เมตตากันเป็นอย่างดี อุปสรรคนั้นไม่มีเพราะเพื่อน เอฟ ซี ให้กำลังใจ ขอบคุณนะครับผมมีธงไทย มาโชว์ไม่ได้มาชิงนะผมบ๊ายบาย โอเค ขอบคุณทีมงานนะผมทีมงานขอบคุณพี่ติ๊กแล้วก็นุนุจังไฮขอบคุณนะผมทีมงานนุจังไฮ โอเคครับบ๊ายบาย
หลังไหล
นี่คือ กองเชียร์กองเชียร์ ทีมงานนักร้องกำลังเตรียมตัวผมนักร้องเตรียมตัวอยู่ อันนี้แค่ test test เฉย test กลองเนาะ test กลอง test กลองโอ้แจมแจม
เขาเรียกว่าใช้วัสดุดิบดิบจากธรรมชาติ
ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ครับผมคลิปวันนี้มาชมการกีฬาการกุศลเนาะตามเนาะสนุกไหมได้ร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลง ไม่ได้ร้องเพลงนักร้องเยอะเกินไม่ร้องเลย อ๋อนี่น้องกรณ์ โอเคครับวันนี้คลิปวันนี้ก็สนุกสนานครับผมโชคดีครับผมเจอกันคลิปหน้ามาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย